สวัสดีครับคลิปนี้เราบันทึกเทพกันวันที่ยี่สิบกธันวาคมพศ2500วันที่27็นะครับธันวาคมพศ2564ันห้ายหสิบสี่นะครับบันทึกไว้ก่อนที่จะปู่ตรงๆเลยครับจะนอนในโรงใบน,นี้จริงๆยังไงครับเรามาคุยกับปู่ฤาษีมหามุนีเทพนายกสมาคมเม,ม,มตตามุนีสินเมตตามุนีสินนะครับว่านั่งอยู่บนลงตัวเองปู่ทำไมถึงคิดจะตายตรงนี้ ตรงๆเลยเพียงเขานิมิตบอกว่ากับแรงอธิษฐานจิตของพ่อปู่ยายมหาวันเทพด้วยว่าชีวิตนี้ขอตายในถ้ำนางนวลครับผมชีวิตนี้ขอตายในโรงนี้ครับแลยพ่อปู่สร้างโรงนี้มาประมาณสามสิบปีแล้วครับทําด้วยกออิฐเถือปูนใช่แล้วข้างบนนี่ก็เป็นฝาเป็นขอบเนี่ยแล้วก็เป็นบปรจุท้องไว้ครับผมแต่และม,มุมสี่ม,มุมมีท้องไว้มุมร,ระบาด แล้วก็กกลางใจตรงหัวใจพระปู่เนี่ยพระปู่ก็มระจุดทองไว้ห้าบาทบเอาไว้ต,ตรงๆเลยเอาไว้ใช้หลังความตายหรือเอาไว้ไม่ใช่เรื่องความตายเป็นความเชื่อส่วนบุคลคลพ่ะปู่เชื่ออย่างนี้ในเมื่อเราตายแล้วเราจะไม่ขอพุทธโขเกิดอีกเลยครับขออยู่อย่างนี้ตลอดไปครับข,อ,ขอ,นอนอนอยู่ในถ้ำนี่แหละอยู่ในถ้ำเนี้ยไม่ขอพุทธเกิดอีกเลยถ้าเกิดเป็นมนุษย์มันก็ต้องทนความลาบากอีกมากมายรมพราะตอนนี้พระปู่ก็ลำบากเรื่องสังขารับ เจ็บนู่นเจ็บนี่ปวดนี่ปวดนี่ตลอดเวลาเลยคนเราก็พิจารณาว่าล่ะเออเราจะเกิดมาทําไมเพื่ออะไร,รเกิดมาก็ให้คนเขาติดนิชาเอาค,คนรักเราก็บอกว่าปลูกเก่งปูกด,ดีค,คนเก่งก็ปูคนนี้มันเฮียจริงๆหลอกลวงอย่างงู้นอย่างงี้มนุษย์เราก็เป็นอย่างงี้แต่หลังความตายพระปู่ตั้งจิตฐานว่าขอดตายในถ้ำนางนวนนี้และขอดอยู่ในโลงที่ตลอดไปชัว่วนิรันดร์ และไม่ต้องเผาไม่ต้องอะไรก็บอกญาติพี่น้องมาบอกหมดเลยครับแล้วคุณเขาว่าเถาะแล้วพปูไม่เอาศพไปสวดที่อื่นหรือบอกเอาพระมาสวดแค่คืนสองคืนก็พอ,อหรือมาคืนเดียวก็พอไม่ต้องไปสวดมากเป็นงานเป็นทองคแค่นั้นแหละเพราะคนเราตายไปแล้วมันจะไม่รับรู้รับอะไรสิน้นครับเพราะไอ้น,นี่เป็นเพียงแค่สังขารป,ปู่ปู่มีคนบอกว่าปู่แช่งตัวเอง ปู่ไม่เคยแช่งตัวเองแต่คนเราต้องยอมรับสภาพตัวเองอย่างเราเนี่ยเราก็ต้องตายแต่เราไม่ยอมรับไม่ได้ว่าเราต้องตายนะแต่พอปู่ยอมรับได้ว่าปู่ต้องตายได้ต้องตายแล้ต้องอยู่นาที่นี้และไม่ขอผุดขอเกิดอีกเลยครับช่วงอยู่ที่ยังมีชีวิตอยู่สังขารยังอยู่เราก็จะทาความดีตลอดวันเนี่ยวันที่ย7เบเป็นวันพระพอปู่ก็ได้สวดมนต์ในนู่นในเท่นนาคราชเท่นนี้เป็นเท่นอย่างนี้จริงๆผเป็นหมื่นๆปีนะเท่นเนี่ย เป็นอยู่อย่างนี้เป็นหมื่นปีมาแล้วเมื่อก่อนเนี่ยหัวเนี่ยเป็นพญานาคคผมเลยลงปูซิเมนต์เระเบิดเลยเป็นหักเลยเป็นพอปูต่อใหม่เป็นเป็นหัวงูแทนก็เรียกพญานาคแล้วแหละแล้วน้ำล้อมรอบเลยไหมน้ำวิ่งล้อมรอบในแท่นเลยแล่ก้มมองเห็นไหมเป็นนั่นหินทั้งหมดนะที่เป็นพญานาคปกขึ้นมาเป็นหินทั้งหมดใช่เป็นหินทั้งหมดปูปูตรงตรงที่นี้เราปูเจอมานานยังเท่าไหสมัยเด็กเด็กเมื่อก่อนเนาะพ่อปูจะฝันเห็นนะที่นี่ตลอดเวลาครับ ฝันวนเวียนไปวนเวียนมาก็อยู่ที่นี่แหละครับแล้วทางเนี่ยเข้าไม่ได้ทางมันปิดทางปิดครับผมมันจะมีรอดเข้าเนาดช่อง,ลอง,ลอง,งเล็กน้อยก็รอดมาได้แล้วพ่อปู่รอดมาพรอรอดมาเหมือนพ่อปู่ดนกึงไว้ในเนี่ยครับผมพรอรอดมาเสร็จเรียบร้อยแล้วอะไรแล้วหลังจากทํางานก็อยากจะมานั่งสมาธิที่นี่อยากจะมาอยู่ที่นี่แต่พยายมาอยู่ที่นี่อยากอยู่ที่นี่ปู่ <ใจ S 2> เคยๆนี่ไม่เห็นว่าเป็นคนเก่าที่นี่ มันคล้ายๆว่าพ่อปู่เนี่ยมีเมียอยู่ณที่นี้สามตนับตนหนึ่งชื่อว่าแม่หญิงใหญ่คือองค์นี้องค์แรกเลยไอ้ที่ปั้นรูปไว้เนี่ยนะปั้นรูปกลางน้าเนี่ยแม่หญิงใหญ่ครับแน่ดีแต่ชาติครวามเชื่อส่วนบุคคลนะอย่าไปเชื่อเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับไม่ต้องเชื่อปู่เลยนะเป็นเรื่องเล่าเป็นเรื่องเล่าแล้วกันแล้วข้างนอกคือแม่มีคือแม่สี่นวลและแม่มนทาที่เป็นพี่กับน้องครัพ่อปู่ก็สร้างครับ สมัยก่อนพ่อปู่จะรับแขกในนี้พ่อปู่คนจะสร้างเงี้ยตลอดมาเลยไม่ค่อยไม่ค่อยออกข้างนอกพอวันพระใหญ่พ่อปู่ก็จะสวดปริดโมกในเท่นนู้นแหละอ่ามีคนถามว่าเป็นคนธรรมดาทําไมต้องสวดปากดีโมกมันมันคล้ายเป็นกรรมของเราก็ได้ครับผมที่ผูกพันอยู่ณที่นี้ครับเป็นแก่คนธรรมดาแต่รักษาศีลกายวาจาใจศีสมาธิปัญญาครับ อันนี้เขารวบรวมหมดแล้วครับแค่นั้นก็ปฏิบัติอีประเดชชอบอย่างนั้นครับแต่พ่อปู่ยังเป็นมนุษย์อยู่สังขารยังเป็นมนุษย์เวลาไปไหนไปไหน,ไหนยัอยงออกไปข้างนอกอยงังแต่งแต่งชุดธรรมดาอยู่ครับแต่ถ้าเขาเขาทำพับแต่งชุดธรรมดาเขาไม่ให้แต่งเลยแต่งชุดแบบผม,มนี้เขาทําน<ม>ี้อยู่ไม่ได้ไม่ได้ถ้าเป็นตัวปููตัวปูอยู่ไม่ได้อยู่ไม่ได้ต้องแต่งมันร้อนมันรุ่มหมดเลยครับผมแล้วก็ต้องแต่งชุดอย่างเงี้ยตลอดมาครับางคนเขา้ว่าปู่บาปูบออะไรครับ มีเงินมีทองแล้วทำไมำต้องมาอยู่ท่ำครับอ่าไปอยู่เพื่ออะไรเฮ้ยปู่ถามตรงๆไปอยู่ท่ำบังหน้าป่ะหรืออยู่ตรงนี้แล้วมาตั้งไหนก็จมมเ,เจอมาเมื่อไหร่เจออยู่ที่นี่ตลอดแหละไม่มีการบังหน้าหรอกครับแค่นั้นบางคนก็อพ่อปู่พ่อปู่เขามีบ้านนครธมนะครับมีลูกมีเมียครับแค่นั้นทําไมต้องมาอยู่อย่างนี้ครับพ่อปู่ก็อยู่เพื่อรอฟามตายครับหรืออยู่เพื่อสร้างฟามดีครับต่อไปแล้วจะเผยแร่ครับ ให้คนนี้รักษาศินเผยแผ่ศาสนาให้เจริญรุ่งเรืองต่อไปเพราะตอนนี้ศาสนาอื่นก็เข้ามาย่ำยีมากมายเก่กองงตาพระปู่ไม่พูดอะไรนะปู่ปู่ฤาษีมีส่วนการในการเผยแผ่พุทธศาสนาไงก็สอนให้คนเป็นคนดีไงครับผมให้คนรักษารินวันพระวันเจ้าก็ออไปทุ่มบุญไส่บาตรนะครับแล้วก็กรตัญอยู่กับพ่อแม่นะครับแค่นั้นแค่นั้นศาสนาก็คงอยู่ได้ตลอดไปแค่นั้นแหละถ้าคนเราไม่สอนอะ ทุกทอย่างต้องสอนจากในบ้านมาก่อนครับให้คนเป็นคนดีรู้จักรักคุณพ่อแม่ที่กําเนิดเกิดเรามาเป็นตัวตนครับแค่นั้นครับพ,พอปู่จึงได้อัขระต่างๆในถ้ำบ,บางครั้งเราบอกไม่ได้ก็เหมือนถ้ำเนี้ยได้เข้าไปห้ากิโลครึง่งเดินเข้าไปได้ห้ากิโลครึง่งเลยพ่อปู่ได้สร้างพระพุทธรูปปิดไว้ไม่ให้คนเข้าต่อไปส่วนมากเข้ามาก็จะมาเอาเหล็กไหลมั่งจะเอานู่นจะเอานี่จะขุดสมบัติต่างๆนานา,นา,นา ปรอุดตรี่ะเป็นพระมังอะไรมาจากสถานที่ต่างๆเลยบอกพ่อ,พ,อพ่อบอกพ่อปู่ว่าไม่มีอะไรครับข้างในมีแต่ความดี<ผ>มแค่นั้นแหละไม่มีสมบัติต่างๆาผมบัติก็คือความดีแค่นั้นถ้าคนเราสร้างความดีอยู่ที่ไหนครับผมนะคนเขาก็ไปถวายเงินถวายทองให้แล้วคผนั่นคือความดีแต่เมื่อพร่ตั้นยังคิดลบมากจิตเป็นอกุศลอย่างนี้ถึงจะคุณจะมาคุที่นี่คุณก็ไม่ได้อะไรไปหรอกครับมันไม่มีให้หรอก แค่นั้นเลยปูเลยสร้างปิดไว้และอันนี้มันลอดไปได้อีกถ้ำหนึ่งเลยพ่อปทูทางเนี้นะอืมเลยพ่อปูก็เอาปูปิดซ้ายแล้วก็สร้างพ่อปูใหญ่ผามพ่อปูใหญ่ดี่สีเป็นอีกทีนึงเป็นอีกทีตรงนี้ไม่ให้เข้าข้ำครับผมเพราะในเนี้เป็นตัวแทนคืคอนาคราชองนี้พ่อปูก,ก็สร้างวันนี้พ่อปูสร้างหมดนะครับผมกทั่งนี้พ่อปูสร้างหมดเลยครับผมก็เมื่อก่อนสน้ำไม่มีหรอกพอปูสร้างจะน้ำจะไหลที่นี่น้อยน้น้ำภูเขาไหลมาครับผม น้าในบ่อนี่เคยแห้งไหมผมไม่เคยเห็นแห้งนะไม่เคยเห็นแห้งตอนนี้ขี้เหนมาปิดไงตำหรักปีนึงพ่อปู่จะจ้างคนมาตักที่ที่เหรนออกเพราะข้างล่างเนี่ยจะเป็นเป็นเนืเงือกเงือกหินนะคผมเป็นเงือกหินน้อนเป็นหินตรงนั้นใต้น้ํานั่นตอนนี้อินบังและตรงนั้นก็เป็นเรือโบราณคผเป็นหน้าเป็นใหญ่นะคผเป็นเรือทําด้วยหินโบราณคผมแล้วก็พ่อปู่เนี่ยเอากระดูกหัวกะโหลกไปเผาไฟมากมายไกลกองในนี้นะในนี้เป็นกระโหลกคนจริงๆเลย ไอ้ถ้ำนี้เย็นไหมพ่พ่อปู่ไม่รู้นะถ้าใครไม่มีบารมีนะเข้ามาก็อยู่ไม่ได้ครับเดี๋ยวก็เจอตัวน้นตัวนี้ตัวน้นตัวเล็กตัวน้อย,ต,อยตัวอะไรเข้ามาครับผมเราะนั่นหลังจากนั้นพ่อปู่ก็เอากระโหลกไปเผาใกล้ๆหลวพมาบอกพ่อปู่ก็ขุดให้โดยพ่อปู่คิดว่าเป็นเป็นคนโบราณมากฝา่าที่รอดหลีรีภยัยเข้ามาหลอกในถ้ำนี้เข้ามาหลบในถ้ำนี้ครั้งสมัยครั้งพระจอดตากสินหรือพระเนลิสวดทั้งนั้นมากฝา่าไกลกว่านั้น S <S อกไก่ฝ <ผม S 2> ันนั้นแล้วพ่อปู่ก็เอากระโหลกนั้นไปเปผาไฟวันนั้นที่ได้ไป,ไป,ไปทั้งหมดอะมันเท่าไรเก้าสิบเอ็ดหัวกระโหลกโบราณหกโบราณแล้วก็เอาไปเผาไฟส่งยานเขาอะไรครับครับผมแค่ี้ในถ้ำนี้ก็ในถ้ำน, <ๆ S 1> นี้เป็นสิ่งที่รับทางนั้นก็รอดไปได้นะที่มีรากโพล่ะรากโพนะก็รอดไปได้รับรอดไปได้ไปถ้ำใหญ่ถ้ำครับผมแค่นั้นแล้วพ่อปู่ก็พยายาม ไม่อยากให้ใครรู้ับไม่อยากให้ใครรู้เพราะในนี้จริงๆมีพระทองคําด้วยอพอปู่ก็ไม่เป็นไหนคนปิดให้มันอยู่ตรงนี้ไปให้อยู่ในโซบัดโหลานไปเลยครับผมเราไม่อยากให้สิ่งนี้ไปถ้าปู่เป็นคนคิดลบมากนะเอาทองไปขายไม่ดีเลยปู่ไม่ถือถือว่าปู่อยู่นี่มีความสุขเพราะในธรรมเขาไม่ตาปู่เขาต้องการให้เราปฏิบัติอย่างนี้ปฏิปฏิบิชอบไว้ช่วยเหลือคนช่วยเหลือมนุษย์ต่างๆนานาพระปู่ก็ปฏิบัติแค่นี้บอกแล้วหลังก่อนที่จะตาย ต้องสร้างฟาร์มดีไว้แค่นั้นอะแต่พ่อปู่ก็ไม่ได้เก่งนะแต่ตอนเนี้ยชาวจีนมาแย่งตัวกันอ่ะค่าตัวเพิ่มเหรอก็ไอ้ตอนนี้หลังที่ว่าประเทศไทยโจมตีอ่ะยากสุรินมาเขาอยากจะเชิญมาอยู่ประเทศจีนเลยเขาไปทำวิธีแย่งโค้ดทำสัญญาครับเลยพ่อปู่ทำสัญญาไม่ได้สัญญาเก่ามันค้างไว้สามปีทำสัญญาไว้ห้าปีไงมาทำเกิดโควิดพอดีเลยไงครับผมต้องตอสัญญากับเขาไหมเขาคนเก่าเขาไม่ยอมให้ใครฮะ แล้วก็คนใหม่เนี่ยมาตรงๆเลยปูเป็นตัวเงินตัวทองอ่ะเขาถึงอยากเอาอยากได้เงินก็เพราะปูไม่ใช่งุ้นไงครับก็ทั้งเอาหน้าพ่อปูไปเข็นยันหน่อยเดียวขายได้หมดถ้าอยู่เมืองจีนอยู่ในเมืองไทยเนี่ยครับไม่ใช่อย่างงี้ถ้าติดต่อคนมาทําทาวิธีรับจากประเทศจีนนะรับเงินไม่ไหวอีกเฮ้ยจริงจริงพ่อปูไม่ใช่ท่านไม่ได้เก่งเลแต่หมายความว่าต้องหาคนจีนมันนะเออ ุยกันอะไรกันวิเช็วิเช็ดกันอะไรกันเดี๋ยวงานเข้ามาเองว่าศรีกลาพ่อปู่ยังง้นอย่างนี้นะม,มันเสนอมาเลยทําวิธีนี้เข้าอะไรดูดวงเข้าใดไรสดดูดวงได้เลยทำเหมือนไม่ไหวดีว่าทําอย่างนี้อีกบอกให้ <c oughs> คือ <c oughs> ผมมาพาม,มทำทิทาคลิปทั้งหมดเนี่ยเพื่อเผยบารามีของปู่นะครับ<ม>ตามความเชื่อของลูกศิษย์ลูกหานะครับคือ,ค,อคือไม่ต้องเชื่อปู่ไม่ต้องเชื่อทุไม่ต้องเนีอยยังไม่ต้องเชื่อไม่ต้องเชื่อเอาคนเดียวนี้มันต้องไปสอนมันมันวิธการดูการชมคนรุ่นใหม่เนี่ย ทั้งทั้งบางาคนเด็กรุ่นใหม่มาไม,ไม่เคยเชื่อไม่เคยเชื่อเห็นมากากักๆๆๆๆๆรก็ยกก็ยกก็ยกกันหมดอ่ะยังอันจริงนะครับผมแล้วเป็นไม่ว่าเกา,ลเกาเหลีหลีครับ <c oughs> หัวเขาลุนแรงขนาดไหนครับเขายังนับถือปูอ่าอ่าไต้หวงไต้หวันนะเห็ <c oughs> นไหมคับถือปู <c oughs> ครับประเทศจีนในทุกมุม <c oughs> ครับผมแค่นั้นเพราะปูอยู่ประเทศจีนมานาอนที่สุดได้ภาษาจีนไหมครับผ ฟังออกได้บ้างแต่แต่ก็ยังไม่ไม่เก่งแต่เดี๋ยวนี้ไม่ต้องไปนั่นหรอกเรากดปุ๊บเราแปลได้แล้วพุบปักแต่ตัวตอบพุบปักปู๊อบปุบปักตัวตอบเลยคนมีตัวนี่นะครับที่ตายของปูใหญ่ตรงนี้นะครับเราบันทึกไว้ก่อนครับไม่ต้องสงสัยนะครับว่าวันที่ปูใหญ่ตายจะเก็บศพที่ไหนเก็บที่นี่ฮี่ปูใหญ่วันวันตายวันถ้าสมมติปูปูใหญ่ตายเลยเลขปูใหญ่จะออกไหม พราะปู่ไม่รู้ไม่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 รู้แต่อย่างนี้แล้วกันถ้าทั้งนี้ยังไม่ตายก่อนนะอะถ้าพ่อปู่ใหญ่ตายก่อนขอให้มาไทยทําอีกครั้งหนึ่งวันนี้สร้างไว้ก่อนแล้วอืมคือว่าตายจริงวันนี้เราพูดกันที่วนันที่ปู่ใหญ่ยังไม่ตายถ้าปู่ใหญ่ตายก่อนอมผมจะมาถ่ายให้แล้วถ้าผมตายก่อนปู่ใหญ่ไปสวดให้ผมด้วยไม่ต้องสวดอยู่เร่องนี้ก็ให้เปบารมีก็เพิ่ถึงแล้วที่มาไทยทํานี้ก็ถือว่าเป็นบารมีแล้วครับแค่นั้น อย่างเมื่อวานเนี่ยสามวันสี่วันเนี่ยคนจีนเขามาครับเข้ามาเยี่ยมจากประเทศจีนนะตั้งแต่เช้าเย็นเย็นเช้าเย็นเย็นเช้าเย็นเย็นคือสามวันครับแค่นั้นพ่อปู่ก็พอได้ค่าน้ำค่าไฟมั้งแค่นั้นทางคนจีนเขาเมตตาคือไม่ต้องกลัวพ่อปู่ใหญ่จะไปรบกวนคนไทยนะครับมีคนจีนคนจีนช่วยเหลืออยู่แล้วมีคนจีนช่วยเหลือคนไทยพ่อปู่ไม่ไม่เอาเลยมีแต่เมตตาเขาแล้วก็อ e ีอยางเพือกมีองค์ ฤาษีทุกท่านทั่วประเทศไทยครับผมถ้าต้องการให้พ่อปู่ไปเปิดทําพิธีการต่างๆให้กับพ่อปู่ไปให้ทั่ประเทศในฐานะนายกสมาคมอืจะไปไปจะไปไปเผยแผ่บารมีหรือสร้างความเชื่อมั่นให้กับญาติโยมลูกศิษย์ลูกหาให้ใช่ใช่ทั่วประเทศไปไยไปได้หมดแต่หมายความว่าวันว่างพ่อปู่นะต้องปู่เพราะปู่ว่างนะครับเผอิญพวกฤาษีเนี่ยตรงๆเลยครับชอบจัดงานตรงกัน งกวะเพิ่มวันที่ตรงกันของงานฤาษีเนี่ยเป็นวันมงคลอืมอืมคือพ่อปู่มามาไปทุกที่ไม่ได้ก็ถ้าไปไม่ได้ก็จะให้รองนายกไปครับแต่ถ้าพ่อปู่มีเวลาพ่อปู่จะไปทุกครั้งไม่เคยใบเบี่ยงใครครับหรือตัวเองไม่ไปเงินก็จะไปส่งส่งส่งพระเจ้าอยู่หัวไปอืมไปแพ็ไปพงส่งบารมีพระเจ้าอยู่หัวไปใช่ใช่เด๋ยนนี้คนต้องการบารมีพระเจ้าอยู่หัวหมดแล้ะครับผมอืมเรื่องคลิปนี้ อยากให้คนเนี่ยประชาชนทั่วไปหรือคนทั่วไปลูกศิษย์ลูกหาให้รู้ว่าคนเราย่อมเกิดใจเจ็บายทําอะไรก็ระมัดระวังตัวเองครับอย่าประมาทในการทํางานอย่าประมาทในการเที่ยวอย่าประมาทในการกินเหล้าครัแค่นั้นคนเราถ้าไม่ประมาทสักอย่างหนึ่งคุมสติให้ดีมีสติสัมปัญญาปู่อย่างนี้เวลาคนตายเนี่ยเขาบอกอยากไปสวรรค์แต่ปู่บอกว่าอยากอยู่ตรงนี้ตรง จนไม่ไปผดไปเกิดขออยู่ตรงนี้ทําไมปู่ไม่อยากไปไปสวรรค์เหมือนคนอื่นเขามันก็เหมือนโลกมนุษย์จะสวรรค์ก็ต้องมีเกติกันกดกันครับผมรักกันชอบกันครับผมนรกก็มีเกติกันชอบกันอแต่เราไม่ขอลงนรกเราจะไม่ขอขึ้นสวรรค์เราอยู่ขอส่วนกลางส่วนกลางคืออยู่ณที่นี้ครับแค่นั้นแหละไว้ดูแลทุกสุขที่คนที่มานี่เออครับปู่ทาไมเลือกตรงนี้เป็นที่ตายที่เก็บศพตรงนี้เย็น ตรงนี้เย็นตรงนี้เย็นครับคําว่าเย็นเย็นกายค่ะผมเย็นจิตเย็นใจเย็นเย็นความสมองครับเยน็ยนรรมมความคิดค,คือตรงนี้คือจุดเย็นของพ่อปู่ที่จุดจุดเย็นของพ่อปู่คือจุดนี้ครับผมคือจุดสร้างคุณงามความดีครับเป็นจุดละและทุกสิ่งทุกอย่างเหลือจะจิตวิญญาณที่ออกไปได้จากแต่สังขารเราต้องอยู่นที่นี้ที่เย็นที่สุดของเราคือที่ที่ปู่เลือตายตรงนี้ ใช่เลือกตายตรงนี้และต้องอยู่ตรงนี้ตลอดไปช่วนนิเิรันจะไม่ขอพุทธโขเกิดเลยเนี่ยดวงดวงเข้ามาอย่างนี้ก็ผูกมัดไว้อย่างนี้และพอปู่ก็โดนกึ่งไว้ณที่นี้คําว่ากึ่งไม่ฟรรม้วากึ่งด้วยความดีกึ่งด้วยบาร,รมีจากในถ้ำเมืองบางบดสมัยก่อนนี้คนตำเนี่ยคนเก่าๆจะได้ยินสิบพระพนาฏพลดังจากนี้ไปทําคนเก่าได้ยินหมดคือคือเรื่องเมืองบางบดเป็นเรื่องที่หลายคนพูด ว่ามีเมืองเมืองนี้มีอยู่จริงมีอยู่จริงครับผมแล้วก็ทั้งในปุนในปุ่นคือบ้านอยู่ในเนี้ยครับผมเคยผ่าน<ค>าไปแล้วเคยเคย,เคยหายไปหายไปหายน้นออกไม้ทิ้งลูกหลานก็แกแ่หมดแล้วอะไรหมดแล้วครับชื่อก็ยังมีในตำราอยู่ที่นี้ชื่อในในปุนครับผมอืเนี่ยก็ก็มีหมดน้ำปุนจันจำเขาก็มีมีเรื่องเล่าต่างๆนานาครับผมและพ่อปู ถ้าพูดไปมันก็เป็นเรื่องการโกหกอย่างนี้พอ่อปู่เรานิทานเดี๋ยวแล้วเดี๋ยวอีกคลิปหนึ่งนะครับเราจะมาเล่าเรื่องตำนานเมืองบางบทในเมืองในมุมของพ่อปู่ใหญ่นะครับคลิปนี้นี่คือผมจะพามาดูที่เก็บศพพ่อปูอ่นนครับอันที่เก็บศพพ่อปู่ลงตายอ่าลงที่ตายตรงนี้เลยจุดเย็นที่สุดของในชีวิตพ่อปู่ตรงนี้นะครับจุดเย็นผมก็นั่งแล้วตรงนี้ไม่ได้ติดแอร์อะไรนะครับแต่เย็นนี่นะครับเป็นจุดใจนะครับลูกศิษย์ลูกหาแล้วเข้ามาเนี่ยตรงนี้บมันจะเป็นเหมือนอีกเมืองหนึ่ง หมือเมืองนี่เห็นไหมครับข้างนอกเรายังมีเสียงรบกวนแต่ข้างในนี้จะไม่มีเสียงรบกวนสักหนาครับผมมันเหมือนหูเราแวบไปมีกระซิบไปอะไรไปแค่นั้นแต่อื่นไม่มีเงียบเชียบตัดคือถ้าใครมาจากนี้เนี่ยถ้ครับวิ่งวิ่งอยู่บนถนนเนี่ยตรงนี้เป็นเมืองเป็นอีกเมืองไม่จะไม่รู้ครับผมแต่เขาทั้งนอกเราจะรู้จะเห็นผมที่นั้นพ่อปู่ก็ไปบัตินี่นอนในนี่ค่นั้นล่ะ นี่นะครับนี่คือที่ตายที่เก็บศพของพ่อปู่ยูสีมหามุนีเทพสำหรับคลิปนี้แค่นี้ครับสวัสดีครับสวัสดีสวัสด